แม่แล้วหลังจากที่แบบโดนยุงกัดไปประมาณกี่วันอะมันถึงจะฟ้องอาการออกมาว่าแบบเฮ้ยเราน่าจะแบบอาการไข้เลือดออกแหละแม่โดยทั่วไปแล้วนะคะหลังจากที่ คนคนนั้นนะคะโดนยุงลายที่มีเชื้อกัดนะคะผ่านพ้นไปประมาณ ห้าถึงแปด วัน ห้าถึงแปด วันก็ตีไปประมาณเกือบๆอาทิตย์หนึ่งเนาะจะทำให้มีอาการนะคะเนาะทีนี้แล้วอาการเตือนอะไรบ้างที่ทำให้เราค่ะรู้สึกว่าน่าจะใช่นึกออกไหมคะเนาะอาการเตือนอะไรนะที่บ่งบอกว่าลูกเราอะค่ะน่าจะมีการติดเชื้อไข้เลือดออกเราต้องเข้าใจก่อนว่าแล้วโรคไข้เลือดออกเนี่ยค่ะทั่วไปแล้วนะคะจะมีอยู่สามระยะด้วยกันระยะแรกนะคะเราจะเรียกว่าระยะไข้สูงคือสิบ สามแปด สามเก้า สี่สิบอาจจะคิดถึงว่าเฮ้ยไข้เลือดออกหรือเปล่าเนี่ยแล้วก็แบบมาเป็นในช่วงที่แบบหน้าฝนแบบนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าได้ยินว่าข้างบ้านเป็นโรคไข้เลือดออกนี่อาจจะต้องคิดแล้วนะว่าแบบหรือเปล่าใช่หรือเปล่าก็อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ระยะต่อจากไข้สูงนะคะก็จะเป็นระยะวิกฤตหรือว่าระยะช็อกระยะนี้ค่ะค่อนข้างอันตรายนะคะเนาะสุ่มเสี่ยงต่อการที่คนคนนั้นนะคะจะความดันตกช็อกได้นะคะเนาะแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นระยะฟื้นตัวพอฟื้นตัวเด็กก็จะกลับมานะคะเนาะสดใสร่าเริงกินข้าวได้กินนมได้มีผื่นขึ้นอะไรพวกนี้นะคะเนาะซึ่งโดยทั่วไปแล้วก็จะดีขึ้นนะคะใช้ระยะเวลาประมาณสักหนึ่งอาทิตย์นะ